สวัสดีครับ พบกับคุยกับหมอในวันนี้นะครับ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องการฟอกไตคืออะไร น่ากลัวไหม เจ็บตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่ฟอกได้หรือไม่นะครับ สำหรับการบำบัดทดแทนไตหรือการฟอกไตเนี่ย ในปัจจุบันมีทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรกคือบำบัดทดแทนไตด้วยเครื่องไตเทียม อันนี้เรียกว่าการฟอกเลือดหรือการฟอกไตนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจกัน อันที่สองคือการล้างไตทางหน้าท้อง ส่วนอันที่สามคือการปลูกถ่ายไต วันนี้หมอจะมาพูดข้อหนึ่งนะครับ คือการบำบัดทดแทนไตด้วยเครื่องไตเทียมนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องไตเทียม จะสังเกตได้ว่าส่วนมีเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามจะมีทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ เป็นส่วนแสดงผล ส่วนที่สองคือด้านล่างตรงนี้ เป็นส่วนตัวที่ดูดเลือดนะครับ เป็นปั๊มที่สร้างแรงดันลบ ดูดเลือดของคนไข้นะครับ จากสายฟอกเลือดนะครับ เข้ามาที่บริเวณตัวกรอง หลังจากนั้นจะมีตัวปล่อยน้ำยาล้างไตนะครับ ผ่าน กับเลือดของคนไข้ ของเสียจากเลือดของคนไข้ก็จะแพร่เข้าไปในน้ำยาล้างไต ของสารที่ดีจากน้ำยาล้างไตก็จะแพร่เข้าไปในเลือดนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาเลือดที่ดีเนี่ยคืนกลับเข้าไปสู่คนไข้ ส่วน section ด้านล่างนี่เป็นตัวที่ใส่น้ำยาล้างไตนะครับ หรือว่าผงน้ำยาล้างไตต่างๆนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเส้นล้างไตทั้งหมดมี สอง แบบ แบบแรกคือเป็นเส้นที่เป็นพลาสติกนะครับ โดยมากจะใส่ที่บริเวณคอดังภาพนะครับ เป็นเส้นสองหัวลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเส้นสีแดงเนี่ยก็จะไว้สำหรับดูดเลือดของคนไข้ออกมาเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนี่ก็คือจากเครื่องเอาเลือดที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วนะครับ คืนเข้าสู่คนไข้นะครับ ซึ่งการใส่เส้นแบบนี้มีทั้งเส้น ทั้งหมด สอง แบบนะครับ คือเส้นชั่วคราวคืออันนี้นะครับ คือใส่ ได้รวดเร็วนะครับ แต่ว่าอายุของเส้นนี้ก็จะน้อยหรือจำกัดนะครับ ใส่นานก็จะมีโอกาสการติดเชื้อนะครับ กับเส้นที่สองคือเส้นแบบกึ่งถาวรนะครับ คืออยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับ โดยความแตกต่างคือมันจะมีตัวคัฟไว้สำหรับซีลนะครับ แต่จะมีขนาดใหญ่แล้วก็ใส่ยากกว่า เส้นชั่วเส้น เฉียบพลันหรือเส้นชั่วคราวอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้มีอาการฉุกเฉินเนี่ยแพทย์มักจะใส่เส้นนี้ไปก่อนนะครับ จากจากเอ็กซเรย์ก็จะเห็นว่าเส้นนี้เข้าไปอยู่ที่บริเวณหลอดเลือดดำนะครับ บริเวณเหนือต่อหัวใจนะครับ กับแบบที่สองเนี่ยก็คือเป็นการทำเส้นล้างไตที่บริเวณแขนหรือบริเวณ อื่นของร่างกายนะครับ โดยมากนิยมทำที่แขนข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นการต่อเส้นเลือดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็การผ่าเนี่ยก็จะใช้ การดมยาสลบนะครับ แล้วก็ รอยแผลผ่าตัดนี่จะประมาณสองเซนอย่างนี้นะครับอยู่ในภาพนะครับ เมื่อจะฟอกไตเนี่ยก็จะเอาเข็มนะครับคล้ายๆกับบริจาคเลือดนี่ครับมาจิ้มตรงบริเวณเส้นเลือดหลังจากนั้นก็จะดูดเลือดเข้าไปนะครับในเครื่องล้างไต เมื่อ แลกเปลี่ยนกับในเครื่องล้างไตเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเลือดที่สะอาดเข้ามาคืนกับคนไข้นะครับ เส้นแบบนี้เนี่ยต้องใช้เวลาในการทำนะครับ ต้องเข้าห้องผ่าตัด อาจจะใช้เวลากว่าเส้นจะโตหลังผ่าตัดเนี่ยเป็นเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังแล้ววางแผนว่าจะต้องทำเส้นนะครับ เป็นเส้นล้างไตเนี่ยก็ควรทำไว้ล่วงหน้าเพื่อ ที่กะพอดีกับช่วงที่เวลาที่ต้องล้างไตพอดี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเส้นนี้ไว้ล่วงหน้านะครับ เมื่อตอนที่ต้องล้างไตจริงๆไม่มีเส้นก็อาจจะต้องใส่เส้นที่เป็นพลาสติกไปก่อนดังภาพที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าใส่ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลย หลังจากนั้นก็ต้องมาทำเส้นอันนี้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการกะเกณฑ์หรือการอะไรต่างๆ ต้องคุยกับแพทย์ให้เหมาะสมนะครับ กลายเป็นไม่งั้นจะกลายเป็นเจ็บตัวสองรอบนะครับ ซึ่งถ้าถามหมอว่าการใส่เส้นล้างไตเนี่ยเป็นผ่าตัดที่เจ็บไหมก็หมอบอกว่าเจ็บน้อยมากนะครับ เนื่องจากว่าอย่าง ภาพแรกที่เส้นล้างไตเนี่ยมันใหญ่กว่าไอ้น้ำเกลือนะครับ เส้นใหญ่ๆเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับ เท่านั้นเองวิธีใส่ก็คือใส่ ใช้ยาชาใส่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ในมือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ใส่แล้วก็ปลอดภัยพอสมควรนะครับสำหรับเส้นแบบแบบที่เป็นล้างเส้นเส้นอันนี้นะครับก็ ที่แขนเนี่ยก็ผ่าไม่ยากเหมือนกันนะครับ ก็รอยแผลก็ประมาณแค่สองเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ แผลแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับ มีคำถามเจอบ่อยมากว่าเออไม่ฟอกได้ไหมเพราะกลัวนะครับ หมอจะบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยฟอกไตเนี่ยให้ได้ทุกสิทธิ์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ประกันสุขภาพถ้วนหน้า สิทธิ์ประกันสังคม หรือว่าสิทธิ์อื่นๆก็ตามนะครับ ซึ่ง ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่ประเด็นอีกต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทุกทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ฟอกเลือดเนี่ยก็จะ คุยคนไข้เนี่ยหมอบอกตามตรงว่ามักจะมาเปลี่ยนใจทีหลังนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการที่ค่อนข้างเจ็บป่วยทรมานนะครับ เช่นมีอาการขาบวมนะครับ แล้วก็มีน้ำท่วมปอดก็จะมีอาการเหนื่อย เหมือนหายใจไม่ออกออกซิเจนตก แล้วก็มาที่ห้องฉุกเฉิน นะครับ หรือมีอาการซึมกินอาหารไม่ได้นะครับ มีอ้วกอาเจียนตลอดนะครับ แล้วก็อีกอาการที่น่ากลัวก็คือพวกหัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็หัวใจหยุดเต้นนะครับ อันนี้ก็จะต้องมาฉุกเฉินเหมือนกัน แล้วท้ายที่สุดก็จะต้องใส่เส้นฟอกฉุกเฉินไปนะครับ ซึ่งทำให้ ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของ การเจ็บตัวหลายรอบนะครับ ท้ายที่สุดก็ ก็ต้องมาใส่อยู่ดีนะครับ ก็เลยแนะนำว่ายังไงเมื่อภาวะของเราเนี่ยมันถึงขั้นต้องฟอกไตแล้ว หรือต้องบำบัดทดแทนไตให้คุยกับแพทย์ที่ดูแลว่า การรักษาที่ดีที่สุดสำหรับเราคืออะไร แล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับการฟอกไตคืออะไรน่ากลัวหรือไม่ ไม่ฟอกไตได้ไหมสำหรับคลิปหน้าหมอก็จะนำวิธีฟอกไตชนิดอื่นนะครับหรือบำบัดทดแทนไตชนิดอื่นนะครับมา ให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ